ยาน่าจะพอทราบความแตกต่างระหว่างยาละลายลิ่มเลือดกับยาต้านเกล็ดเลือดแล้ว ก็ยังคงมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะเรียกให้ถูกทำไมมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เอ่อ มันมีจุดหนึ่งครับ สมมุติว่าวันดีคืนร้ายอีกเหมือนเดิม ถ้าเราหรือว่าญาติของเราเนี่ย เกิดเป็นครั้งที่สอง เกิดหลอดเลือดสมองตีบหรือสมองขาดเลือดเป็นซ้ำขึ้นมา ซึ่งมันมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่เคยเป็นเนี่ย อันนี้แหละ คุณควรจะทราบว่าคุณทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยาต้านเกล็ดเลือด เพราะว่า ถ้าไปทันเวลาในการให้ยาสลายลิ่มเลือด ซึ่งเป็นยาสลายลิ่มเลือดฉีดเข้าเส้น เวลาที่คนไข้เป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือสมองขาดเลือดใหม่ๆ แล้วไปโรงพยาบาลทันภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าคนไข้ทานยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ คุณหมอ สามารถพิจารณาให้ยาสลายลิ่มเลือดได้เลยถ้าไม่มีข้อห้ามอื่นๆ ในขณะที่ ถ้าคนไข้ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ คนไข้ในกลุ่มนี้ต้องรอผลเลือด รอระดับยา ว่า เกินหรือเปล่า ถ้าสมมติระดับยาเกินไม่สามารถให้ยาสลายลิ่มเลือดเข้าหลอดเลือดดำได้ เพราะว่าจะทำให้มีโอกาสเลือดออกมากขึ้น จุดนี้แหละสำคัญมากๆนะครับ ที่หมออยากจะย้ำว่าทำไมเราต้องทราบ ว่าคนไข้หรือว่าญาติของเราเนี่ย ทานยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือด เพราะว่าบางคนครับ ลืมเอายาไปนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ ถ้าทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาล นำยาไปด้วยทุกครั้ง แต่เข้าใจได้ครับ บางทีรีบ หรือว่าคิดไม่ทัน หรือว่าตกใจเนี่ย บางทีมันก็ลืมกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ ไว้ก่อนดีกว่า ว่าหมอคนไข้ทานยาต้านเกล็ดเลือดไม่ใช่ยาละลายลิ่มเลือด ถ้าสมมติไม่มีข้อห้ามอื่น หมอให้ยาสลายลิ่มเลือดเลยนะ อันนี้เราสามารถ คุยกับคุณหมอได้ คุณหมอก็จะรู้ว่า โอ้ เรามีความรู้ แล้วก็จะ รักษาได้อย่างเร็วมากขึ้นนะครับ อ่ะ กล่าวโดยสรุปนะครับ ยาละลายลิ่มเลือดกับยาต้านเกล็ดเลือดนี่ไม่เหมือนกัน นะ ยาต้านเกล็ดเลือดมักจะใช้ในคนไข้หลอดสมองขาดเลือดที่เกิดจาก หลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งส่วนใหญ่หลอดเลือดสมองตีบเกิดจากเบาหวาน ความดันไขมัน สูบบุหรี่ นะครับ เอ่อยกตัวอย่างยาเช่นยาแอสไพรินมักกินตอนเช้าหลังอาหารทันทีนะ ส่วนยาละลายลิ่มเลือด นะครับ คุณหมอจะพิจารณาใช้ในคนไข้ที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือสมองขาดเลือดหรือสมองอุดตันเนี่ย ที่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจเต้นสั่นพริ้วนะครับ ก็ยาตัวอย่างเช่นยาวาฟาริน นะครับ มักกินก่อนนอนนะครับ แล้วต้องเจาะระดับยาเรื่อยๆ อาจจะเป็น สอง เดือนครั้งเป็นต้น มาถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆผู้รอดชีวิต ผู้รอดมาถึงท้ายช่วงช่วงท้ายของคลิปนะครับ เพราะว่าน่าจะหลับไปหลาย คนแล้วนะครับ เอ่อ แต่หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเข้าใจถูกกันอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเข้าใจผิด นะครับ